บริษัทของเราเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ ถนนเอกชัยนะคะ สมุทรสาคร เราเปิดมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด สองห้าสี่เจ็ด นะคะ ทุกวันนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ช่วงแรกๆมันก็เหนื่อยธรรมดาค่ะ ทำธุรกิจ มันก็คงไม่ได้โรยด้วยกุหลาบเนาะ แต่แรก แล้วก็เริ่ม เริ่มจากทำแผ่นพื้นเสาเข็มเล็กๆ ก็จาก ไอ สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบหก แล้วก็พัฒนามาเป็น สามสิบ สามสิบห้า ตอนหลังเราก็มาขอมก ซึ่งมกตอนหลังจะเปลี่ยนเป็นรหัส สองห้าสี่เก้า จากที่เป็นหน้าตัดเท่าไหร่ก็ได้ ก็จะถูก fix เรื่องหน้าตัด แล้วก็ มี collar fix เรื่องเพจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน ส่วนแผ่นพื้นเราก็มีบ้างเพื่อ support ลูกค้าเดิมอยู่ แล้วก็มีคานสำเร็จ คือเราทำคานสำเร็จมาตั้ง สิบ กว่าปีแล้วค่ะ เพียงแต่ตอบโจทย์ลูกค้า เผอิญลูกค้าที่ ที่เรารับเนี่ยเป็นหมู่บ้าน เขาก็บอก เออ ตัวเสา เสาเข็มเนี่ยเขาไม่ช้า เหมือนกับตึกตึกหนึ่งการตั้งเสาอะไม่ช้า แต่คานเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาช้า เราก็เลยไปตอบโจทย์ตรงนี้ หลักๆเราจริงๆก็คือเสาเข็ม แล้วเราก็จะมีรถตอกบริการให้ แล้วตอนหลังนี้เราก็จะมาเลิกมาเพิ่มตรงไมโครพาย แล้วก็จะมีรถตอกไว้ให้ รถแท็กเล็กแท็กใหญ่ ใน ในกรณีที่ปั้นจั่นใหญ่ก็จะมีแท็กใหญ่ด้วย แล้วก็ปั้นจั่นสามขา ปั้นจั่นสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากช่างปั้นจั่นของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้คนนอก ความหมายก็คือตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเราก็พยายามหางานให้ลูกน้องเนี่ยได้ทำต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่ว่าเออหนึ่งเขาก็จะอยู่กับเราไม่ได้ไปไหน สองการที่จะหมุนเวียนปั้นจั่นเรา คอยหาปั้นจั่นลายนี้ลายนู้นอะไรอย่างเงี้ย การ control ก็ค่อนข้างลำบาก ในบริษัทของเราเราเราบอกลูกน้องทุกคนเราใส่ใจเรื่องคุณภาพ โรงงานของเราไม่ได้ใส่ไฟแอส ฉะนั้นคุณภาพของเราเนี่ยเราก็ต้องดูแล ทุกวันเรามีการเก็บลูกปูน กดลูกปูน เทสลูกปูนตลอดเวลา เรามีข้อมูลตัวนี้เก็บให้ลูกค้า ส่งให้ลูกค้าดู ฉะนั้นคุณภาพของเราเนี่ยเราการันตีได้เลยเราที่หนึ่ง ใครใช้ของ เค ที ซี ไพล์ลิ่ง ไม่ผิดหวังเรื่องคุณภาพค่ะ จริงๆที่ผ่านมานะคะก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นหมู่บ้าน ก็มีหลายโครงการนะคะ แล้วก็ยังมีผู้รับเหมาที่เป็น เป็นผู้รับเหมาประจำ แล้วก็ยังมีกลุ่มของเจ้าของโรงงาน ซึ่งก็ใช้เราประจำอยู่ นะคะ อันนี้ก็ก็มีความหลากหลายนิดนึง แต่ว่าถามว่า ด้วยความที่เราเป็นโรงงานนะ ยังไงเราก็ต้องดูแลลูกน้อง คือตอนนี้ก็พยายามบอกเซลล์ว่า เอ้ย ก็ต้องสู้ เพื่อให้อยู่ได้ โรงงานต้องอยู่ให้ได้ อยู่ได้ในลักษณะที่คุณภาพของสินค้าต้องดี เราไม่ลดคุณภาพสินค้า เพราะเราไม่อยากให้ลูกค้ารู้สึกว่า เอ้ย ราคาลงคุณภาพคุณไม่ดี อันนี้เราไม่เอา ปัจจุบันเราก็มีมีมีหลายๆส่วนนะคะ อย่างเช่นโครงการ Green Industry นะคะของกระทรวงอุตสาหกรรม เราก็ได้เข้าโครงการของเขานะคะเอ่อของ เค ที ซี ไพล์ลิ่ง เนี่ยเราได้ใบรับรองเนี่ย จากกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมสีเขียวระดับสอง ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกันนะคะ ระดับสอง เป็นระดับปฏิบัติงาน เราสามารถที่จะลดปริมาณการใช้ไฟลงโดยการใช้โซลาร์เซลล์สามารถลดได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เราก็พยายามปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ ปัจจุบันมากขึ้น เราก็มีการนำเอาเครื่องกรองฝุ่นนะคะมาใช้เพื่อลดมลภาวะเรื่องของฝุ่น เพื่อสามารถที่จะอยู่ในชุมชนได้ แล้วเรายังมีการเพิ่มเครื่องดูดฝุ่น อันนี้ก็ก็ช่วยได้พอสมควรนะคะ ในการผลิตเสาเข็มเนี่ยมันไม่มีตัว loss หมายความว่าเวลาเรามา mix เนี่ย ถ้าสมมติว่ามีปูนเหลือเราก็จะนำมาทำเป็นตัวหนอนขอบถนน แผ่นพื้นพื้นเล็กๆสำหรับวางให้วัดให้โรงเรียนก็มีนะคะที่เขาขอมาเราก็ให้ อย่างน้อยก็ช่วยในเรื่องของชุมชน เราก็ปลูกต้นไม้ขึ้นมา ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ไม่ไม่มีผลกระทบต่อดิน แล้วมันก็โตเร็ว ทุกวันนี้ที่ปลูกมาไม่กี่ปีมันก็โตเอาโตเอานะ จะเห็นได้ว่าเราเรามีแนวแนวการปลูกต้นไม้เนี่ยหลายแนวด้วยกัน คือกันไม่ให้ฝุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยออกไปสู่บริเวณด้านนอก ส่วนตัวของ robot เนี่ยเรา นำมาใช้เนี่ยเพื่อให้เกิดความแม่นยำในการ ทำงานนะคะ สำหรับหลักการทำงานของบริษัท เค ที ซี นะคะ ก็มี สาม ปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยแรกก็คือลูกค้า อันนี้ลูกค้าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ทำให้ดีที่สุด บริการลูกค้าให้เต็มที่นะคะ อย่างที่สอง พนักงานทุกคนได้รับความเอาใจใส่ดูแลจากบริษัท นะคะ ให้เขาทำงานได้อย่างมีความสุข และสุดท้ายนะคะ ที่สำคัญที่สุด ให้อยู่กับชุมชน เราจะดูแลชุมชน และใส่ใจชุมชนให้ดีที่สุดค่ะ